คณะวิทยาการจัดการ คณะยอดนิยมที่มีนักศึกษามากที่สุดในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพราะมีหลักสูตรที่หลากหลาย ทันสมัย ตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่ ในโลกธุรกิจและนวัตกรรมที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว คณะวิทยาการจัดการ มีเป้าหมายส่งเสริมการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เจเนเรชันใหม่ที่มี skill รอบด้าน มีความพร้อมต่อการทำงานในองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ผ่าน สิบห้า หลักสูตรในระดับปริญญาตรีที่พัฒนาใหม่ทั้งหมด ลดวิชาการ เพิ่มการสัมผัสประสบการณ์จริงอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ คณะวิทยาการจัดการยังคงส่งเสริม skill ด้านนวัตกรรม การใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งหลักสูตรระยะสั้น เพื่อ Reskill Upskill และการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับบุคคลทุกช่วงวัย คณะวิทยาการจัดการยังมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทุกมิติกับสถานประกอบการรอบด้าน เพื่อโอกาสทางการศึกษา การวิจัย และการทำงานในอนาคต คณะวิทยาการจัดการไม่ใช่แค่คณะที่ผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เพื่อตอบสนองโลกธุรกิจ แต่เรายังเป็นคณะแห่งโอกาส โอกาสเพื่อเยาวชนรุ่นใหม่ทุกคน